เรื่องหนึ่งที่จังหวัดลำพูนค่ะที่ผ่านมาก็เกิดพายุฝนจนเกิดน้ำท่วมนะคะล่าสุดทางจังหวัดลำพูนก็ได้ติดตามสถานการณ์พร้อมให้แนวทางความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในสองหมู่บ้านของอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนลงพื้นที่ติดตามและให้กำลังใจชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่บ้านห้วยหอมนอกหมู่ที่สี่และบ้านหอมในหมู่ที่ห้าตำบลทาแม่ลอบอำเภอแม่ทาที่ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากพร้อมทั้งนำทีม เอ็ม แคท ของโรงพยาบาลแม่ทาเข้าไปดูแลสุขภาพจิตใจของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุภัยพิบัติและได้ประสานไปยังศูนย์บริหารการทะเบียนภาคห้าสาขาจังหวัดลำพูนในการออกหน่วยโมบายเคลื่อนที่ถ่ายบัตรประชาชนสำหรับประชาชนที่บัตรประชาสำหรับประชาชนที่มีบัตรประชาชนสูญหายระหว่างเกิดเหตุภัยพิบัติค่ะ
ทั้งนี้ครับเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาก็ได้เกิดพายุฤดูร้อนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก มีบ้านเรือนนั้นได้รับความเสียหายจำนวน แปด หลังครับ มีผู้เสียชีวิต สอง ศพ และได้มีการช่วยเหลือในการเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หนักมากจริงๆ พอเข้าช่วงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์ก็จะมีการเตือนภัยประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยามาตลอดเวลาเลยว่าในช่วงระหว่างนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็เฝ้าติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดแล้วก็
ใช่ครับ ครับ